สวัสดีค่ะเพื่อนนี้ก็มาอยู่กับช่อง Dear แล้วเนาะ วันนี้นะคะ Dear ก็จะมาทำคลิป <coughs> เดี๋ยวก็ไม่ค่อยสบายเนาะ7วัน7สีสกุชชี่ของ FC เนาะคือเราอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะเพราะเราไม่ค่อยสบายเนาะก็แต่ยังเซยๆอยู่เลยเนาะ <coughs> ก็เดี๋ยวเรามาดูหนึ่งวันอาทิตย์สีแดงเลยเนาะ เลือกมาอย่างละ3อันเนาะเพราะมันเยอะ จะได้ออกกล้องเนาะนี่1วันอาทิตย์สีแดงอันที่1นี่เนาะสีแดงสวยมากอันนี้ สีลอกเนาะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะทำ7วัน7สีสกุชชี่ แท้แล้วก็7วัน7สีสกุชชี่ไม่แท้อีกเนาะ นี่อันนี้เป็นอันที่1สีแดง เดี๋ยวเราเลือกไว้ก่อนต่อไปจะเป็นนี่นะคะสีแดงตรงนี้เลยตรงโบเนาะ คือจะได้ออกกล้องเกือบทุกคนไงหาไป นี่นะสีแดง มันสีแดงบานเย็นเนาะ ต่อไปนะคะ2วันจันทร์สีเหลืองโอเควันจันทร์สีเหลืองชิ้นแรกเนาะจะเป็นนี่เลย ของ FC นะ แล้วก็อันที่2ก็จะเป็นอันนี้เนาะ ของ Android <laughs> ลายเส้น อันที่3เป็นอันนี้ Dark เป็ดเนาะ สีเหลืองเราชอบ เป็ด คือเป็ดเนี่ยเกือบจะออกกล้องบ่อยเนาะ แต่ก็ไม่บ่อยมาก นี่เนาะต่อไป3วันอังคารสีชมพูชิ้นแรกเนาะจะเป็นเท้าแมว แล้วก็เป็นอันนี้ อาปาก้าเนาะ แล้วก็เป็นนี่เลยหู สีชมพูสีเขียวชิ้นแรกเนาะจะเป็นนี่2ก็จะเป็นนี่เลย3ก็จะเป็นนี่เนาะ ห้ามพฤหัสบดีสีส้ม นี่นะก็จะเป็นอันนี้เลยสีส้ม อวัยวะโตเกียวเนาะ แล้วก็เป็นอันนี้ ออกส้มๆแล้วก็เป็นอันนี้6วันศุกร์สีฟ้า ชิ้นแรกก็จะเป็นนี่เลย แมวเนาะ แล้วก็จะเป็นอันนี้ 7วันเสาร์สีม่วง สีม่วงไม่มีนะคะ เราก็จะเป็นสีขาว สีม่วงมีเนาะ ชิ้นแรก ชิ้นสอง และก็ชิ้นสาม ต่อไปสีขาวเนาะ ก็จะเป็น เต้าหู้ แล้วก็จะเป็นแพนด้าบัน แล้วก็เป็นนี่ มาพากันลอง เอ้ย มากันลอง ต่อไป สี original หรือสีน้ำตาลเนาะ ชิ้นแรกก็จะเป็นนี่ คือต้องมีแบบนี้ทุกคลิป ต้องมีสีที่เราแต่งเองแบบนี้ทุกคลิปเนาะ แล้วก็สีนี้ หรือสีคล้ายๆอุนจิ นี่ ต่อไป นี่เนาะสี original แต่เขา paint มาเนาะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เนาะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย